โอ้ย หาดีๆ หน่อย
ตัวขากลับ บ่แล้วง่ายครับ คือสิบ่แล้วง่ายดอก ก็เปิดวง 5 ทุ่มเพื่อ เพิ่นมานั่ง เบิดสิทธิ์ที่ไปถ่ายรูปเด้อตัวนี้
โคตรไก่ ไม่ควรต้องมาทางนี้
มื้อนี้เล่นอยู่หนองคายครับ หนองกอมเกาะ มาถ้าซาวด์เช็คเสียง เสียงบ่ มันบ่แม่นเสียงบ่ คือตั้งเวทียากแคบ มันก็เลยช้านี่ครับ แต่ปกติก็ช้าอยู่แล้วล่ะครับ เต็มครับ มื้อนี้จัดเต็ม ตรึม เสียงวิหค มา เอามาเบิ่งอาจารย์เถิงเพิ่นทำอะไรกัน แอบถ่ายครับ แอบถ่าย อาจารย์เถิงเพิ่นกินข้าวกันครับ แอบถ่ายครับ แอบถ่ายเอา แสดงว่าสาขาบ่มาซะแล้ว บ่มา สาขาบ่มา ตากล้องฝั่งซ้ายไปไสครับอาจารย์ สวัสดีครับ <laughs> ตากล้องฝั่งซ้ายผมไปไสครับ
ฝั่งซ้ายครับ เพิ่นกินนั่นแหละเลยล่ะ
หายตัวได้บ่
กินข้าวแล้วครับอาจารย์
ครับผม เรียบร้อยครับผม เข้าป่าแล้วบ่วะ โอ้ย มาแล้ว สวัสดีครับ กินข้าวแล้วบ่ ฮะ
เอาแล้วครับ
เอาแล้ว
อาจารย์สิพาผมไปไสไหน นั่งรถบัสบ่
เบิด <laughs> ไปสัตว์
ผมเปิดตอนไหนครับ มันมีผมเปิดบ่
ต้องถ้าเขาซาวด์เช็คเสียงก่อนแล้ว เสียงบ่ทันมาอยู่ เสียงบ่ทันได้อยู่
ทันได้
ครับ เอามันไฟทุ่ม
คนใด
โอเค
อาจารย์เด็กทุ่มครับเมื่อคืน
ฮะ
เด็กทุ่ม